แต่คุณผู้ชมจำเรื่องของตู้ตู้น้ำมันหยอดเหรียญได้ไหม
ค่ะ
จำได้
ที่มันจะมีเสียงออกมาแล้วคน
อ๋อ
เต้นเต้นเต้น
ก็ไปเต้น cover กันเนี่ยแหละค่ะต้องบอกว่ามีคลิปที่ถูกแชร์กันไปเยอะมากเลยแต่วันนี้เรามีอีกหนึ่งตู้มานำเสนอบอกเลยว่าแดนซ์มันกว่าตู้ที่แล้วอีก
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับผมวันนี้เรามาอยู่กันที่ปั๊มน้ำมันเติร์ดอีกแล้วนะครับผมอย่างเติร์ดเลยนะฮะอย่างเติร์ดเลยนะฮะเป็นรอบเหมานะครับ เฮ้เฮ้เฮ้ อ่า
ขอบคุณค่ะ
หมดรอบครับหมดรอบ
อ่ะงง
มันหมดรอบเหรอ
เออหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หยอด
กำลังเพลิน
แล้วแล้ว แล้วเวลาหยอดจะมีเสียงออกมาอย่างนี้เหรอ
ใช่คุณ
เหรอ
คือต้องบอกว่าคนผลิตตู้ ตู้น้ำมันหยอดเหรียญแบบเนี้ย
เออ
เก๋เนาะไอ
จริง
น่ารู้ใจนะ
เดียเขาดีเนาะคุณใช่ไหมคะก็ต้องบอกว่าเอาใจวัยรุ่น
ค่ะ
เออ
สายตืดๆอะไรอย่างเงี้ยได้ทั้งความมันได้ทั้งน้ำมัน
เออ เออ
ใช่ไหม
จริง
ได้โหมันมันอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวก็คือได้สองมันเลย
ใช่ได้แบบมันมันเลยมีแต่คุ้มกับคุ้มแต่
เออ
ค่ะ
นะ
อยากรู้เหมือนกันตู้นี้อยู่ตรงไหน
เออ
นะ
ใครรู้ว่าตู้นี้พิกัดอยู่ที่ไหนบอกตลอนข่าวมาเลยเดี๋ยวจะให้คุณชนะขี่มอเตอร์ไซค์ไปเติม
เออ บอกมา ว่าเดี๋ยวก่อน
อยากอยากเห็นคลิปคุณเต้น
เอางั้นเลยเหรอ
เอออยากเห็นไปดู
เราอยู่กรุงเทพแล้วเปิดเพลงก็ได้มั้งน้องใบตอง
เหรอไม่ขับรถไปเติมเหรอ
เออ ไม่ต้องขับรถไปเติมหรอก
อยากรู้ไม่เคยเห็น
ได้บรรยากาศ
อ้าว
เนาะ
แต่เห็นแล้วแบบนี้เราก็
โอ้
นะมันได้เห็นถึงวิถีนะ
คึกคืน
ค่ะ
เอาจริงๆนะขับรถมอเตอร์ไซค์ไปเติมแล้วก็
ค่ะ โอ้
อ่ะ
มันได้อารมณ์
มันตืดตืดอ่ะ
ถูก
งั้นผมว่าต่อไปปั๊มน้ำมันทั่วประเทศไทยต้องเปลี่ยนละ
อ่า
เปิดเพลงในปั๊มด้วย
แล้วเปิดไฟดิสโก้โอ้โห
เออเอางั้นเลย
ไม่ไม่ มันจะไม่ได้ไปไหนอะสิคะจะได้เต้นกันอยู่ในปั๊มอะสิ <laughs> รีบเติมรีบไปดีกว่าเปิดเพลงเต้นเองแต่ก็เป็นมิติใหม่ดีนะคึกคืนกันไปนะ
<laughs> เออ ครับ อืม